ขอน้อมน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามนะที่ พระวิชาเยนนะแล้วก็เหล่าลูกหลานบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้น นะเราข้าทาสบริวารนะไพร่พลทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน นะเกี่ยวกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ นะกรรมใดๆก็ตามที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระเพทราชา นะมาอย่างไม่เหมาะไม่ควรก็ตามนะการการใช้เล่ห์กลการใช้การเมืองนะในการสัมผัสสัมพันธ์ต่อพระองค์ท่านทั้งหลายนะการสัมผัสสัมพันธ์ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์นะการหักหลังการใช้เล่ห์กลทั้งหลายนะในการติดต่อค้าขายนะหรือว่าสัมผัสสัมพันธ์โดยการเมืองนะการ เอ่อ การพยายามจะ ปฏิวัติรัฐประหารหรือสิ่งใดก็ตามนะที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับราชบัลลังก์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระเพทราชามาทั้งหมดทั้งสิ้น นะกรรมที่เคยเข็นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันมานะไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามนะการเบียดเบียนทำร้ายทำลายนะการเข็นฆ่าประหัตประหารนะหรือว่าการถูกสะกดถูกครอบงำโดยคุณไสยมนต์ดำคาถาคมใดๆก็ตามนะที่กระทำต่อทุกภาคส่วนทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เป็นกรรมวิบากนะกับแผ่นดินอยุธยาทั้งหลายนะ ที่ได้เคยค้าขายที่ได้เคย ใช้การเมืองในการเข้ามามีส่วนในการเข้าครอบงำนะในภาคส่วนต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมใดๆก็ตามที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยกันและกันมานะก็หมู่เหล่าลูกหลานบริวารแห่งตนก็ตามหรือว่าราชตระกูลราชวงศ์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระเพทราชาทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมทุกลักษณะกรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมาทั้งหมดทั้งมวลจะเอ่ยถึงก็ตามไม่เอ่ยถึงก็ตามน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณนะในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในการถวายมหาสังฆทานของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกๆพุทธันดร นะให้มีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสวนะความหลุดพ้นแล้วก็มีส่วนในกำลังบารมีนะในการสมุจเฉทเด็ดขาดอาถรรพ์ในตัวมันเอง ให้มีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีที่เคยมีมาทุกในทุกยุคทุกสมัย ในทุกๆพุทธันดรพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส กรรมใดๆก็ตามนะที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระศาสนากับวัดวาศาสนามานะในการจับพระสงฆ์นักบวชนะให้สึก ออกจากรูปแบบของพระสงฆ์นักบวชทั้งหลายนะหรือสิ่งใดก็ตามที่ผิดต่อพระธรรมต่อองค์มหาบารมีผิดต่อวัดวาศาสนามาทั้งหมดทั้งสิ้นนะการเข้ารีดทั้งหลายนะการใช้ ศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้นนะเป็นเครื่องมือ ในการเมืองนะในการครอบงำพยายามจะครอบงำนะกรุงศรีอยุธยานะหรือพระพระบรมมหากษัตริย์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามนะหรือว่ากรรมที่เคยใช้ศาสนานะในการเข้าครอบงำราชวงศ์ราชสกุลราชตระกูลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะหรือว่า บริวารที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้น น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระศาสนามาทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
โหสี
อโหสิ
อโหสี
อโหสิ
อโหสี
โส โสโส
น้อมกลับหัวถวายต่อคุณรัตนตรัยและคุณสัจธรรมอย่างนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะพึงมีส่วนในการสละนี้โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส